สวัสดีครับท่านผู้ชม SPECPHONE TV กลับมาพบกับการรีวิว Facebook Lite ครับ Facebook แบบเบาๆสำหรับเครื่องสเปคไม่แรงพร้อมไฟล์ .apk หลังจากที่ได้ยินเพื่อนๆหลายๆคนครับ บอกว่าแอป Facebook ครับ กินทั้งแรมนะครับ แล้วก็ทำให้เครื่องหน่วงถ้าเครื่องไม่แรงพอ ถ้าจะใช้ได้แบบลื่นๆเลยนะครับ ก็ต้องเป็นมือถือที่ราคาหมื่นอัพขึ้นไปนะครับ หรือไม่ก็ต้องมีแรมให้สูบประมาณ2 GB แล้วก็ยังไม่รวม Facebook Messenger อีกนะครับ วันนี้ครับทีมงาน SPECPHONE TV จึงขอนำเสนอ Facebook Lite ครับ แอปพลิเคชัน Facebook แบบเบาๆ ที่กินสเปคน้อยกว่าเดิมเยอะเลยครับ รองรับการใช้งานร่วมกับ Android 2.2 ขึ้นไป แต่ยังไม่ปล่อยให้ดาวน์โหลดในไทยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็คงต้องโหลดเป็นไฟล์ .apk ไปลงเอาเอง โดยเครื่องที่ทีมงานนำมาทดสอบครับ ก็คือเป็นมือถือ Android RAM น้อยสุดก็คือ1 GB นะครับ โดยหน้าตา interface ก็สมกับชื่อ Lite ครับ เพราะว่าโดนตัดโน่นตัดนี่ออกซะเยอะนะฮะ พูดกันตรงๆก็คือ interface ค่อนข้างมีตัวเลือกที่น้อย แล้วก็ค่อนข้างที่จะเชยนิดหนึ่งนะครับ ไม่ค่อยสวยงามเหมือนแอป Facebook จริงๆ แต่การใช้งานก็ยังคงเหมือนกับเล่นบนคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่โดดเด่น โดยมีแท็บอยู่ 5 แท็บนะครับ นั่นก็คือฟีดข่าว เพื่อน ข้อความการแจ้งเตือน แล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับ ส่วนข้อดีก็คือเราสามารถแชทผ่าน Facebook Lite ได้เลยครับ โดยการใช้งานก็ถือว่าไม่แตกต่างจากแอป Facebook แบบปกติเท่าไหร่นะ อย่างที่บอกไปครับว่าจะต่างแค่ความสวยงามเท่านั้นครับ วิธีการใช้งานก็ยังคงเหมือนเดิม ส่วนความลื่นนี่ไม่ต้องสืบนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าการตัดแอนิเมชันรวมถึงออปชันบางอย่างออกไปจะทำให้ Facebook Lite ลื่นได้ขนาดนี้ครับ ส่วนอีกสิ่งหนึ่งที่ควรรู้ครับก็คือ Facebook Lite ครับจะหยุดทำงานไปเลยนะครับ หลังจากที่เราออกจากแอปนะฮะพูดง่ายๆก็คือจบนะครับไม่มีการทำงานต่อ แน่นอนว่าการแจ้งเตือนอาจจะทำไม่ได้ 100% ครับ อันนี้ก็คงต้องหมั่นเช็คกันบ่อยๆ โดยภาพรวมครับ ก็ถือว่า Facebook Lite เหมาะกับมือถือ Android หลายรุ่นเลยครับ เพราะว่าอย่างน้อยพวกมือถือราคาต่ำกว่า 4,000 บาทเนี่ยครับ หรือมือถือที่แรมน้อยๆ อย่างแรม 512 เมกะไบต์เนี่ยครับ ก็ควรโหลดมาใช้เป็นอย่างยิ่งครับ เพราะว่าจะลื่นกว่าตัวปกติหลายเท่า หรือว่าถ้าใครไม่ค่อยเน้นเล่น Facebook มากเท่าไหร่ครับ เจ้า Facebook Lite ก็เป็นอีกแอปพลิเคชันที่น่าสนใจ โดยขนาดติดตั้งในตัวเครื่องก็อยู่ที่ 812 KB เท่านั้นนะฮะ กินพื้นที่หน่วยความจำน้อยกว่าเกือบ100เท่านะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีครับสำหรับคอโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่าง Facebook ครับ เพราะว่ายังไง Facebook ก็ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แทบจะอยู่ในชีวิตประจำวันของเราทุกคนครับ กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube ครับ พิมพ์ SPECPHONE TV แล้วก็ Subscribe หรือว่าจะกดที่มุมขวาบนจอได้เช่นกันครับ สวัสดีครับ